สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนะ เจอกันอู่ป๋าเหลาเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ อยู่อู่ใหญ่ครับวันนี้ เบ้ย อู่ใหญ่เพิ่นว่า ก็อู่บ้านๆ ครับ ไม่ได้รับงานข้างนอกครับ ทำแต่งานตัวเองครับ นี่ โอ้ วันนี้ก็มีคำสั่งแต่เช้าเลยครับ มีคำสั่งแต่เช้าเลย สัปเหร่อบอกว่า ให้เช็ครถให้หน่อยครับ ว่าจะขายต่อครับ โอ้ย ก็เลยเกาหัวกับป๋าเหลาครับนี่ เกาหัวยิกๆ เลย ไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนก่อนดีเนาะนี่ ที่ทำเยอะแยะบานปลายเลยครับคันนี้ ต้องโมดิฟายใหม่หมดเลยครับนี่ โอ้ ดูอะ แผงออยเอาของมอไซค์มาใส่ ที่ไหนมีครับ โอ้ คนเราเนาะ ไม่ไหวครับ อย่างว่าเนาะ FC บางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ครับ น่าจะใช้ได้ ก็เลยใส่ดูนะครับนะ ก็ โอ้ ไม่ไหวครับ ต้องเก็บงานอีกเยอะครับวันนี้ ป๋าเหลาบอกว่าจะทำตรงไหนก่อนดีนี่ ป๋าสัปเหร่อจะขายรถแล้วนี่ โอ้ย ไม่ไหวเลย แต่เช้าแล้วครับวันนี้ เจ้าของรถเขาก็ยังไม่มาครับ มาแต่คำสั่งครับ โทรศัพท์มากิ้งๆ ครับ จัดไปครับ โอ้ ดูอะ ฝั่งนี้เริ่มนุงตุงนังเลยครับ ฝั่งนี้นี่ ยุงมันเป็นไม้วะ โอ้ย พูดนะ ยังเป็นอย่างเนี้ยนี่ โอ้ เยอะจัดครับ คลัง <laughs> นี่ ก็ โอ้ มันต้องเก็บงานเยอะครับ มันต้องเก็บงานเยอะ ที่จริงต้องรื้อแล้วครับ ตอนนี้นะ วันนี้นะต้องรื้อแล้ว ถ้างั้นไม่ได้ครับ เพราะกว่าจะเสร็จนี่ไม่ใช่ธรรมดา ว่าเราไม่ได้ว่างที่จะทำรถทุกวันนะครับ เราไม่ได้ว่างทำทุกวันครับ บางวันเราว่างเราก็ทำ บางวันเรามีงานข้างนอกเราก็ต้องไปครับ นี่ อย่างผมล่ะ งานดงงานดินผมมีตั้งหลายที่ครับ งานขึ้นถนนมีสองสามที่ครับ งานหินคุกมีอีกตั้งหลายเส้นน่ะ ผมยังไม่ได้ไปทำเลยครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือนู่นครับ เบื้องบนครับ ตกทุกวันครับ ก็เลยยังไม่ได้ลงครับ ผมก็เลยได้โอกาสครับ รื้อรถทำรถครับ เพราะว่าถ้าวันไหนมันแห้งขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ต้องไปทำงานหาตังค์ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ที่จะยึดติดว่าจะทำรถตลอดครับ เพราะฉะนั้นวันที่ผมว่างผมก็ทำครับ นะ FC นะ ประมาณนี้ครับ การวางแผนของอู่ ต้องวางแผนให้ดีครับ ถ้าวางแผนไม่ดีก็ มีร่วงครับ มีร่วง ไม่งั้นก็รถไม่เสร็จครับ เกี่ยวไม่ทันครับ เพราะว่ารถเยอะครับ นี่รถเยอะมาก ตอนนี้กี่คันนี่ดูอ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคันครับ หกคันครับ หกคันกับของสัปเหร่อดูอ่ะ เอามันไม่ใช่น้อยๆนะ FC นะ รถอ่ะ แต่ละคันนี่มีแต่งานหนักๆเลยครับนี่ ป่าเราก็ วางเครื่องครับ แปลงเอาแท่นเครื่องเก่าของผมครับ นี่แปลงแท่นเครื่องเก่าใส่แล้ว ก็เดี๋ยวเหลือขาหลัง ขาหลังเดี๋ยวทำทีหลังครับ แต่เราประมาณการไว้ก่อนครับ ก็ ใกล้เคียงครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ใช้ได้เลย แจ๋ว เอานี่ อันนี้ก็ เหลืองานอีกเยอะครับ คันนี้เก็บงานเยอะมาก แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราไม่ได้หยุดครับ ทำทุกวัน นอกจากว่าวันไหนเรามีงานนะครับนะ ก็ต้อง ไปทำงานบ้างนะครับนะ เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่มีตังค์ซ่อมรถครับ ก็รถเกี่ยวนี่ บอกเลยครับ ถ้าไม่มีความรู้จริงๆนะ อย่าเล่นรถเก่าครับ อย่าเล่นรถเก่า เพราะรถเก่านี่ยิ่งเล่นยิ่งจมครับ ยิ่งเล่นยิ่งจม ถ้าคนไม่รู้จักที่ซ่อมนี่ หมดเลยครับ หมดเลยนะครับนะ ก็ไม่ไหวครับ เฮ้ย แต่คลิปนี้ก็สัปเหร่อจะขายรถแล้วนี่ทำไงเนาะ FC นี่ ต้องเช็คให้สัปเหร่อครับ แล้วก็ไปส่งที่ไหนไม่รู้นะครับ สัปเหร่อไม่ยอมบอกครับ ไม่ยอมบอกนะครับนะ นี่ ก็ยังว่าแหละเนาะ โอ้ คันนี้ก็เป็นห้อง 10แล้วนะครับนี่ ห้อง 10เท่ากันกับรถใหญ่แล้วนะครับนี่ รถใหญ่ก็ห้อง 10เหมือนกันครับ เล็กๆนี่ก็ห้อง 10แน่นอนครับ ช่วงล่างนี่ทน 100% ครับ ยังไงก็ทน นะครับนะ ไม่ใช่ทนใช้นะครับ ทนจริงๆครับ แต่ว่าช่วงบนนี่ผมไม่รู้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า เป็นรถคูโบต้าเนาะ ผมยังไม่เคยทำเลย แต่เราก็ดูแล้วมัน ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็ น่าจะไม่ใช่ปัญหาครับ คิดว่านะ ทุกปัญหามีทางออกครับ ทุกข้อสอบก็จะมีคำตอบเหมือนกันนะครับผม บื้อ แก้ว <laughs> ซ้ำนี่ก็เอาได้ด้วยนี่ ก็จะได้หัว เอา นี่ ดูรถแต่ละคันวะ มันต้องเก็บงานเยอะจริงครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ นี่คันนี้ก็วางเครื่องใหม่เหมือนกันครับ แต่คันนี้วางเครื่องใหม่เฉยๆครับ วางเครื่องใหม่ ปั๊มปึ้มอะไรมันโอเคทุกอย่างแล้ว อันนี้เจ๋วแล้ว คันนู้นเลย เยอะ เยอะเลยทีเดียวครับ คันนี้ถือว่าเยอะมาก นี่ แท่นเครื่องก็ต้องทำครับ ผมน่าจะต้องดัดใหม่แหละแท่นเครื่อง โอ้ยเห็นรถแล้วเพลียครับ เห็นเมียแล้วยิ้มเบ้ย เดี๋ยวว่า เอา จัดไปครับหนึ่งคาลม อุปกรณ์ก็ครบครับเหลือเยอะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหม้อน้ำก็หม้อน้ำใหม่มากครับกี่ช่องวะ รอวะ หม้อน้ำใหม่มากครับ น่าจะเป็น7ช่องครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ดู สวยงามเลยครับ ได้ของดีครับ นี่ หม้อน้ำนี่อย่างกับป้ายแดงเอาดู สวยมาก FC ได้มาจากคันนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ เรืออะไรแกจะหมดคันแล้วครับนี่ เอาเครื่องเอาปั๊มเอาหม้อน้ำ เอาเครื่องเอาปั๊มเอาหม้อน้ำก็3อย่างนี้ก็ แสนกว่าแล้วครับ เครื่องก็ตีไปทิ้งๆ100,000ครับ หม้อน้ำก็ 8,000 ครับ ปั๊มก็ 45,000 ครับ แสนกว่าแล้วครับ คุ้มแล้วครับที่เหลือนี่ก็ กำไรทั้งนั้น จะขายก็ได้ไม่ขายก็ทิ้งไว้นี่แหละ นะครับนะ โอ้ยแต่มา หนักใจรถสับเปลือนี่แหละ โอ้ย ดูว่า เกี่ยวดันนี่ต่างหากเลยเข่าขา ทุกปัญหามีทางออกครับไม่ยากครับ แก้ไขได้หมดครับขอแค่ใช้เวลานิดหน่อยครับนะโอเคนะ เอา เดี๋ยวเราติดตามผลงานของ อู่ปลาเหลาตอนต่อไปครับ อย่างคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปกันครับเอาเราติดตามผลงานกันต่อไปครับไม่พูดมากครับเจ็บคอเบ้ยเอาสวัสดีครับ